ย เนื้อย่างเกาหลีพี่น้อง แซ่บๆ กัน โอ้ย สุดยอดเลย กิมจิเหลือบ่ล่ะเฒ่า เหลือกล่องหนึ่ง มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้อ มื้อนี้ข่อยก็หัวก็มา ข่อยหัวก็มาเด้อมื้อนี้ อ๋อ เปิดให้แม่เบิ่ง อุ่นเป็นหยังกล่องอ่ะ
จ้ะ
เปิดเขาเบิ่ง สั่งมาหลาย สั่งมาคัก สั่งมาแหน่
อาจจะเป็นซอยแม่ก็ได้
โอ้ บ่ฮู้แล้ว
อร่อย
ดึงขึ้นดีๆ ลูก
อย่าไปตัดเงินเด้อ
ว้าว เซอร์ไพรส์ ยกทับทิมมรกต มื้อนี้วันอาทิตย์ต่อ
เงินแท้
เงินปลอมนี่
วันนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้ข้อยบ่ได้บอกไปแต่เช้าพุ้น ดอกไม้หยังก็บ่มี ดอกไม้ก็บ่มี ข้อยก็ฮักทุกมื้อล่ะ 20 ปีผ่านมาข้อยก็ฮักคือเก่าล่ะเฒ่า เขาบ่มีเจ้าบ่มีมื้อนี้ บ่มีเจ้าบ่มีมื้อนี้ อีหลีล่ะ ข้อยเก เกเสเพ การบ้านนอก ทุกอย่างอะเฒ่าเอ้ย
เงินปลอม ถ่ายเอกสารบ่
เพิ่น รักที่สุด เซอร์ไพรส์ ฮัก เก็บไว้ใช้ เจ้าของเก็บไว้แต่ใช้ ครับ พักน้ำแห้งข่อยหามา เก็บไว้แต่ใช้ส่วนตัว เอาพี่น้องกินเนื้อย่างนำกันมื้อนี้แซ่บ
ๆ แซ่บๆ จ้า
จ้า